สวัสดีครับ พบกับ Redmi Note 12 Pro Plus จากทาง Xiaomi นะครับ เป็นตัวท็อปของ Redmi Series ที่วางจำหน่ายตอนนี้ ถ้าแพงกว่านี้ก็คือเป็นMi 12T อะไรอย่างนี้นะครับ ที่เปิดตัวก่อนหน้านะ ก็เป็นรุ่นที่เน้นกล้องเป็นหลักนะครับ เพราะตัวนี้มากับเซ็นเซอร์ 200 ล้านพิกเซลนะครับ จาก Samsung เนาะเป็น ISOCELL HP3 ซึ่งรหัสนี้เนี่ยจะถูกใช้ในอีกหลายรุ่นในอนาคตนะครับ จากหลายแบรนด์ด้วยก็รอติดตามกันได้เนาะ ก็สำหรับบอดี้นะครับเขามากับบอดี้ที่ค่อนข้างจะเหมือนกับ Redmi Note 12 Pro นะครับแต่มีความหนักและก็หนากว่าเล็กน้อย เพราะว่าเซนเซอร์เป็นเซนเซอร์ใหญ่ครับ คือขนาดของเขาเนี่ยประมาณแบบ1ส่วน 1.4 นิ้วนะครับก็ถือว่าเป็นเซนเซอร์ที่ใหญ่มากสำหรับ mid-tier เนาะเรื่องของสแกนลายนิ้วมือก็ยังอยู่ด้านข้างเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีพอร์ตเชื่อมต่อเป็น USB Type C นะลำโพงคู่สเตอริโอครับบนล่างเลยแล้วก็มี IR Remote เช่นเดียวกับRedmi Note 12 Series ตัวอื่นนะเรื่องของหน้าจอนะครับเป็นจอ AMOLED ที่เรียกว่าเกรดดีทีเดียวนะครับก็สำหรับใครที่ใช้อย่าง Redmi Note 12 Pro หรือเป็น Poco นะครับ F5 ที่รีวิวไปก็เกรดพอๆกันนะครับเรื่องของความสว่างการทัชสกรีนอะไรต่างๆ ผมไม่ค่อยห่วงนะเพราะว่าเป็นจอเกรดที่ดีทีเดียวนะครับแล้วก็สว่างด้วยนะในเรื่องของการใช้งานพวกเล่นเกมดูหนังต่างๆ อันนี้ไม่ห่วงเลย ที่น่าสนใจคือพอร์ต 3.5 ยังคงใส่มาอยู่นะครับก็ใครที่ใช้หูฟังที่เป็นแบบมีสายก็ไม่ต้องกังวลนะครับคือไม่จำเป็นต้องหา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นหางหนูนะครับมาต่อนะก็สะดวกดีสำหรับฝาหลังนะครับก็เป็นฝาหลังสีดำแบบเงานะครับคือไม่ชอบก็เกลียดไปเลยนะครับเพราะว่ามันดูแลยากครับคือต้องใส่เคสหรือต้องติดฟิล์มรอบตัวเอานะครับสำหรับเซ็นเซอร์กล้องก็อย่างที่เห็นนะครับ200 ล้านพิกเซลมี Ultra Wide แล้วก็ macro นะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคแหละเดี๋ยวไปดูผลลัพธ์กันนะครับในการใช้งานมาดูซอฟต์แวร์ครับรุ่นนี้มากับ Android 12 นะครอบด้วย MIUI 14 เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับจะเห็นว่าการใช้งานต่างๆผมว่าค่อนข้างดีขึ้นเยอะเลยนะถ้าเทียบกับMIUI ตัวก่อนๆนะครับใครที่บ่นว่าซอฟต์แวร์ของ Xiaomi ห่วยเนี่ยต้องไปลองเช็ค ตัวเวอร์ชันนะครับว่ายังเป็นเวอร์ชันเก่าหรือเปล่าเพราะว่าเวอร์ชันใหม่เนี่ย ทั้งเรื่องของความเสถียรเรื่องของแบตอึดอะไรต่างๆก็ถือว่าทำดีขึ้นเยอะนะครับสำหรับ Wi-Fi Bluetooth ต่างๆก็มีรองรับปกตินะแล้วก็เรื่องของพวกการเชื่อมต่อพวก Mi Share นะครับรวมถึง NFC เอาไว้ contactless นะครับ payment ก็ยังคงมีเหมือนเดิมนะครับรองรับ 5G ทุกเครือข่ายแล้วก็มี Always on Display เพราะตัวนี้เป็น จอ AMOLED นะครับก็จะมีให้ทุกรุ่นเลยอย่างพวกธีมพวก wallpaper ต่างๆคุณก็สามารถเปลี่ยนได้แหละนะครับอันนี้ก็จะคล้ายๆกับPoco หรือ Redmi ที่เคยรีวิวไปนะครับอันนี้อาจจะไม่ได้พูดเยอะละนะแล้วก็มีพวก ฟีเจอร์อื่นมากมายนะครับพวก gesture motion นะครับสามารถอัดหน้าจอได้อันนี้ผมก็ชอบเพราะว่าเอาไว้อัดพวกรีวิวอะไรพวกนี้แหละนะครับแล้วก็มี memory extension ด้วยก็คือสามารถเพิ่ม RAM ได้สูงสุดถึง8 กิกนะแต่ถามว่าจำเป็นไหมก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับเพราะตัวนี้ก็ RAM 8เนี่ยถือว่าใช้งานทั่วไปได้ดีอยู่ละแล้วก็มี second space ตัวนี้จะเป็นแบบแยกโปรไฟล์ออกมาแล้วก็ ใช้พวกแอปอะไรต่างๆ แยกกันไปเลยนะครับ แล้วก็สามารถใส่พวกรหัสอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะ สำหรับตัวซอฟต์แวร์อื่นก็ไม่มีอะไรครับ อย่างพวกแอปพลิเคชันที่ preload มาก็ค่อนข้างครบอยู่แล้วนะครับ หลายคนบอกว่า เฮ้ย bloatware ของ Xiaomi เยอะไปหรือเปล่านะครับ แต่ผมว่าไม่เยอะนะ แล้วก็สามารถลบออกได้ คุณสามารถโหลด Play Store ได้เหมือนเดิมนะครับ พวกแอปหรือพวกเกมต่างๆนะครับ ก็มีให้เหมือนเดิมเลย รวมถึงพวก Security อย่างเงี้ย ก็จะมีพวกฟีเจอร์ต่างๆ เยอะนะครับ พวก Block List นะครับ Dual Apps สามารถเปิด 2 ID ได้อะไรอย่างเงี้ย เกม Turbo ก็มีเหมือนเดิม ส่วนอันนี้คือ Share Me นะครับ เป็นแอปที่เอาไว้ถ่ายโอนไฟล์ระหว่าง Xiaomi ด้วยกันนะครับ จริงๆอ่ะ อันซ้ายคือ Poco และอันหลังอันอะไรก็อันนี้คือ Share Me นะครับ ก็เป็นแอปที่เอาไว้ส่งไฟล์ข้ามเครื่องได้โดยไม่ต้องแบบเสียบสายอะไรต่างๆนะครับ ก็สะดวกดีนะสำหรับใครที่ถือ Xiaomi 2 เครื่องนะครับ หรือ Xiaomi 1 Poco 1 อะไรเงี้ย ก็สะดวกดีใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ความเร็วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ Wi-Fi ที่ต่อครับ เรื่องการดูวิดีโอนะครับ ก็สามารถดูได้แบบเต็มจอแบบนี้นะ และเขามี ลำโพงคู่สเตอริโอนะครับ แล้วก็มี Video Toolbox ที่อยู่ด้านข้างนะครับ ก็สามารถตั้งค่าพวกเสียงหรือ พวกแอปต่างๆ ที่เปิดเป็น Pop Up ได้นะครับ รวมถึงมี Dolby Atmos ด้วยนะครับ นี่ก็จะมีการปรับด้วยนะครับว่าแบบต้องการโทนสีแบบไหนนะครับ มันจะทำการครอบมาแบบนี้เลย
With a large family to care for, there's a lot of laundry to get through. Despite the heavy workload, Zinaida and Julia work diligently together to ensure that the family has clean and fresh clothes for the week ahead.
ได้คะแนน AnTuTu นะครับได้ประมาณ 430,000นะผมว่ามันมีความ error แน่นอนนะครับเพราะปกติ ตัว DM 1080 มันน่าจะประมาณ 500,000 กว่าๆนะครับผมว่ามัน error แต่ช่างมันเถอะนะครับก็ตัวนี้ใช้ Dimensity 1080 นะครับอย่างที่บอกไป RAM 8 นะครับความจุ 256 ส่วน Storage เนี่ยใช้มาตรฐาน UFS 2.1 2.2 นะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่เร็วกว่าปกตินะครับแต่ยังไม่ถึง 3.1 ประมาณนั้นนะ โอเค เดี๋ยวมาดูกล้องนะครับ กล้องเนี่ยหลักๆก็มีการใช้งานที่ค่อนข้างครบนะครับ มีทั้งพวก Ultra Wide นะครับ มีปกติ แล้วก็มี Crop Zoom ที่ 2 เท่านะ วิดีโอเนี่ยสามารถถ่ายได้ที่ 4K 30 เฟรมนะครับ เป็นข้อจำกัดของ Dimensity 1080 นะ แล้วก็มีโหมด Pro ให้ใช้งานนะครับ รวมถึงโหมด Portrait โหมด Night ที่สามารถใช้งานได้ทุกเลนส์นะครับ แล้วก็มีโหมดอื่นๆตามนี้เลย ภาพรวมของ Redmi Note 12 Pro Plus 5G ก็เหมาะกับคนใช้งานทั่วไปนะครับ ไม่ได้เน้นสเปคมากนะ เน้นเรื่องกล้องด้วยนะครับ แต่เรื่องกล้องจริงๆก็ไม่ได้แบบไปสุดมากนะ เพราะว่ามันมีข้อจำกัดในเรื่องของตัวชิปประมวลผลข้างในนะครับ ก็คือเป็นชิประดับกลาง ถ้าเป็นชิปตัวท็อปเรื่องของการ image processing ความเร็วอะไรต่างๆนะครับ ก็จะทำได้ดีกว่าเนาะ อันนี้เป็นเรื่องปกติสำหรับบอดี้ต่างๆ ก็ถือว่างานประกอบอะไรต่างๆ ค่อนข้าง solid นะครับ แน่น แล้วก็พอร์ตเชื่อมต่อครบทั้ง Type C ลำโพงคู่ แล้วก็มีช่องหูฟัง 3.5 เหมือนเดิมนะครับ ฝาหลังเพราะว่ามันเป็นหลังเงาซึ่งไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวกล้องเองนะครับ ก็อย่างที่บอกไปคือคุณภาพอยู่ในเกณฑ์กลางๆ ใช้งานได้ดีนะครับ แต่ถ้าเทียบกับ ในบางรุ่นนะที่สูงกว่าอะไรเงี้ย ผมก็ว่ามันไปไม่สุดเท่าไหร่นะครับ แต่ก็โอเค ไม่ได้แบบซีเรียสอะไรมาก ด้านสเปคนะครับเรื่องของ performance เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าตัวนี้ใช้ Dimensity 1080 เป็นชิปตัวแบบระดับกลางนะครับ ถ้าไปเรื่องของเกมอะไรมากกว่านะครับ ผมแนะนำใช้ Poco F5 หรืออัพงบขึ้นไปเล่น F5 Pro ได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวนั้นเน่ยเขาผลิตมาเพื่อสายเกมโดยเฉพาะนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ Redmi Note 12 Pro Plus นะครับ ราคาอยู่เท่าไหร่นะครับ 14,990 บาทนะครับ เป็นราคาเปิดตัว ส่วนจะมีโปรโมชั่นอะไรต่างๆ ก็รอติดตามหน้าร้านอีกทีนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเท่านี้ สวัสดีครับ